สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่างนันวัน
วัน
นี้เราจะมาส่งผานไถนา
ที่
จังหวัดชัยนาทแถวนางลือท่าชัย
หรือเรียก
สั้นๆว่าถนนข้าวปูลูกค้าสั่งมาลองไถนา
ลูก เพื่อ
เพื่อประหยัดต้นทุนทางการเกษตรค้าทำนาหลายร้อยไร่จ้างปั่นข้าวหนึ่งหลายหมื่น
ลูกค้า จ้าง
เพราะช่วงนี้ได้ข่าวว่าปั่นจะขึ้นราคาอีกแล้ว
รถ
จะไม่ให้ขึ้นได้ยังไงล่ะ
จะ
เพราะน้ำมันแพงซะขนาดนี้ ช่วงนี้มีมาตรการห้ามจุดฟางเป็นการทำลายธาตุอาหารน้ำในดินจุลินทรีย์ให้ดินเสื่อมโทรมระบบนิเวศไม่สมบูรณ์
เป็น ไม่
ที่สำคัญยังเป็นสาเหตุของฝุ่นมลพิษทางอากาศ
ที่ ควัน
โอ้โห พูดมากอีกแล้ว <laughs> เมื่อพี่ช่างมาถึงก็จัดการใส่อุปกรณ์ทันทีเห็นนาแห้งๆแบบนี้ไม่ได้จะไถนะ
ที่
เราต้องลากไปอีกไกลเลยซะขนาดไหนเราก็ไม่กลัวหรอกเพราะเรามีล้อมีล้อแถมให้ร่มกันล้อและมีแก้วใส่น้ำเย็นๆให้ด้วยถ้าไม่เอาล้อเอาร่มเอาแก้วล่ะ
ไกล แล้ว แล้ว
ทางอู่ลดให้ไหมอู่ไม่ได้ลดราคานะ
ทาง
ถ้าลูกค้าไม่เอาของแถมก็ได้อู่ก็จะเก็บไว้เป็นที่ระทึก
ทาง
เอาไว้ที่ระลึก เมื่อมาถึงที่ช่างก็ไม่รอช้าเอาโคมลงจากรถเดินวนไปวนมาให้ลูกค้าทำเอง
รีบ แล้ว
<laughs> ฮ่า
เฮ้ย
ล้อเล่นหน้าช่างก็ช่วยกางร่มนะลองกางร่มให้ลูกค้าดูว่าใช้ได้ไหมโอเคใช้ได้เป็นร่มกันรังสี
ลง โอ
UV 100% เลยนะ พูดไปเรื่อย เราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยเราก็มาทำการสตาร์ทเครื่องใช้เชือกสตาร์ทแบบนี้เป็นเทคนิคส่วนบุคคลสำหรับคนที่เคยและถนัดติดแบบนี้น้องๆหนูๆอย่าตามอย่างนะ
ทาง น้อง
อาจจะเกิดอันตรายได้เครื่องเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาลองทดสอบการไถนากันพี่ช่างจะทดลองการไถให้ลูกค้าชมเราต้องปรับคอผานเพื่อจะให้การจับหางของเราถนัดไถลึกไถตื้นสามารถปรับได้โอเคพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลย
ติด โดยพี่ ก่อน อยาก โอ นาที่
ที่เราจะไปไถนี้เป็นนาที่ลูกค้าเกี่ยวข้าวไว้หลายเดือนแล้ว
เป็น
สภาพดินแข็งเหนียวผานของเราสามารถไถได้ทุกสภาพดินเลยไถได้เฉพาะนาน้ำเท่านั้น
แต่ ไทย
นาไม่มีน้ำไถไม่ได้นะถ้าสนใจก็สามารถสั่งได้ของทางอู่ไม่มีตัวแทนจำหน่ายต่อหาช่างเท่านั้น
ลูก ผ่าน ติด
เพราะทางอู่จะไปส่งที่หน้างานและ test ให้เลยไม่
ถ้าไม่
test ส่งงานลูกค้าเอาไปใช้ไม่ได้ลูกค้าก็เสียเงิน
ลูก
ทางอู่ก็เสียชื่อเสียใจอีก
ฉะนั้น
แล้วทางอู่จึงไม่มีตัวแทนจำหน่าย
ต่างกับ
ช่างก็ไปส่งให้ถึงมือเลย ไม่มีลูกน้องไปส่งนะ
มาเข้าเรื่องกันดีกว่า
ผานไถนาใช้กับโค้งสยามและเครื่องแคมนะ
อาจจะ
มองว่าควันเยอะไปหน่อยเครื่องหรือเปล่า
มันหนัก บอก
เลยผานของเราไม่หนักเครื่องได้ตั้งแต่
ให้
110 แรงขึ้นไปเลย ถ้าเป็นรถเครื่องแต่งใส่แคมอาจจะมีควันนิดหน่อยลูกค้าแจ้งว่าเน้นรอบไม่เน้นกำลัง
เฮ้ย ลุย
ขนาดไม่มีกำลังยังไปชิวขนาดนี้
ฮ่าฮ่าฮ่า
ควันก็หมดแล้วมาลองฟังเสียงและดูการไถนากัน
มา
ไถรอบแรกไม่ต้องปรับให้เข้าลึกค่อยๆไถไป
อืม
เพราะว่าผานมันยังไม่คม ไถไปสักรอบสองรอบแล้วเราค่อยปรับความลึกตามที่เราชอบช่างค่อยๆไถไปเรื่อยๆนกเห็นช่างไถก็อยากมาดูเอ้ยมาหาอะไรกิน
อืม แล้ว ชอบ นก เอ้ย
ชมการไถนาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองข้างคันนากันลูกค้าบางคนจะสงสัยว่าข้างคันนาจะไถได้ไหมมุมคันนาก็เข้าได้แบบคุบเลยนะเข้าไม่ได้เหมือนรถไถใหญ่หรอก
ลุง มุ นะ
เพราะว่าเราไถเดี๋ยวเราก็ต้องใช้ขุบย่ำอีกรอบ
เรา
มาชมข้างคันนากันดีกว่า จะเห็นได้ว่าฟางพันใช่ไหมต้องซีเรียสนะ
ไม่
เดี๋ยวไถไปมันก็หลุดเอง รอบแรกยังไม่ดีไถรอบสองอีกก็ได้ เพราะเราไถเองไม่ได้จ้าง
งาน
ออกมาจะดีหรือไม่ดี ก็ขึ้นอยู่กับคนใช้งานหน่อยก็จะได้งานเรียบๆเรียบเนียนไถไปไถมาแบบนี้จะหมดอันแล้วนะน้ำมันยังไม่หมด2
หยัน เห็น นะ
ลิตรเลย
เป็น
การไถนาแบบประหยัดต้นทุนมากๆทิ้งไว้ก่อนรอบแรกรอข้าวดีดขึ้นแล้วมาไถซ้ำโหหวานเจี๊ยบไปเลย
ไถทิ้ง โอ้
อันนี้ไถรอยแรกไถตามยาวเดี๋ยวมีคลิปต่อไปไถแบบรอยสองวนไปวนมาละเอียดเละเลยขอบคุณลูกค้า
ก่อน ออก
FC ทุกๆที่คอยชมและสนับสนุนอุดหนุนผลงานของทางติชมกันได้ทางอู่จะนำไปพัฒนา
ท่าน อู แต่
ขออย่างเดียวอย่าด่ากันถ้าด่ามาแอดมินก็ด่ากลับเหมือนกันนะ
เพราะ
ฮ่าฮ่า
ย
ยอกยอกทางอู่ช่างนันวันว่างๆขอขอบคุณมากค่ะ